ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ <coughs> ผมรับหน้าที่ คุยกับท่าน ปณิธานมุ่งมั่นไม่เคยเปลี่ยน ตั้งแต่หนุ่มจนถึงวัยชรา คือทำงานบริการวิชาการเพื่อพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ยุค ยังไม่มีสื่อเผยแพร่ความรู้มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันมีสื่อเยอะแยะ แต่สื่อก็มีหลายประเภท โดยเฉพาะการใช้สื่อหลอกลวงผู้คนนั้น หรือพูดในสิ่งที่ไม่เป็นจริง นะมองในมุมหนึ่ง นะครับ ถ้าเผยแพร่สิ่งที่ดี วันนี้สื่อกว้างขวางจะดีมาก แต่ถ้าเผยแพร่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผิด ก็จะผิด มากมายก่ายกองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการที่จะบริโภคสื่อเสพสื่ออย่างมีสตินะครับ วันนี้ เป็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันเข้าพรรษา พี่น้องหลายท่าน ก็ อาจจะรู้ว่าวันเข้าพรรษาเป็นยังไง แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบ นะครับแต่ถ้าสืบค้นความเป็นมา ก็คือว่าเมื่อครั้งพระพุทธองค์ นะออกบวช นะครับ ก็ บรรลุธรรม ในวันเพ็ญเดือนหก เราเรียกวันวิสาขบูชา ตรัสรู้ อริยสัจสี่ นะมีแนวทางปฏิบัติคือมรรคแปด ต่อมา วันอาสาฬหบูชาคือเมื่อวาน ในอดีต เกิดพระสงฆ์องค์แรก คืออัญญาโกณฑัญญะ พระพุทธองค์เทศนาสั่งสอน นะฮะธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ป่า ที่แคว้นพาราณสี พี่น้องครับ เมื่อ เกิดพระสงฆ์ สาวก พระสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ก็ต่างออกกระจายตัวกันเผยแพร่หลักการของศาสนาพุทธ นะครับและ พระพุทธเจ้า ก็ได้ทรงเห็นความยากลำบาก ในช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกชุกในแคว้นชมพูทวีป ก็คือ ในอินเดียในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งมีฝนชุกในช่วงฤดูกาลนี้ ก็ทรงบัญญัติว่าเอาอย่างนี้ ก็ ให้ พระสงฆ์นั้นหยุดพัก ที่จะออกไปเทศนาสั่งสอนผู้คน แต่ให้รวมกลุ่มกัน จำพรรษาณแห่งใดแห่งหนึ่ง ในปัจจุบันก็คือวัดใดวัดหนึ่ง นะครับที่เราเรียกว่าเข้าพรรษา การที่มาอยู่รวมกลุ่มรวมตัวแล้วไม่ได้ออกไปเผยแพร่พระศาสนานั้น ก็ไม่ใช่ว่านั่งนั่งนอนนอนกันอยู่เฉยๆนะครับ สงฆ์แต่ละองค์มีความรู้ แตกต่างกันไป ก็จะได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนื่องในโอกาสเทศกาล เข้าพรรษา นะครับนั้นก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะในการเทศกาลเข้าพรรษา ทีนี้ถ้าท่านย้อนไปในอดีต ในอดีตนั้นไม่มีไฟฟ้า เพราะยังไม่เกิดโทมัสอัลวาเอดิสัน ผู้ประดิษฐ์คิด ไฟฟ้า นะครับ ยังไม่มี เมื่อยังไม่มีไฟฟ้า นะครับ มันก็เกิด เวลากลางค่ำกลางคืนก็จะลำบาก คนในยุคโบราณก็นิยมใช้คบเพลิง ขี้ใต้ และก็พัฒนามาเป็นเทียน ด้วยเหตุนี้ ในเทศกาลเข้าพรรษา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เราจึงมีเทศกาลแห่เทียนพรรษา นะครับ แห่เทียนพรรษา ก็แต่แรกก็เป็นลำเทียนธรรมดานี่แหละเอาไปถวายวัด เพื่อว่าพระสงฆ์องค์เจ้าท่านจะประกอบศาสนกิจจะได้มีแสงสว่าง นะครับ นะต่อมา ประเพณีอันดีงาม วันเข้าพรรษา ประเพณีแห่เทียน ก็เริ่มมีการสลักสลา สร้าง ลำเทียนที่ใหญ่โตขึ้น สวยงามขึ้น โดยศิลปะการแกะสลักจากผู้คนทั้งหลาย จนกระทั่งเกิดประเพณีที่โด่งดัง และก็ต้องยอมรับว่าต้นกำเนิดนั้น ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยช่างพื้นบ้านของเราผู้มีศิลปะอยู่ในหัวใจก็สลักสลา นะเทียนเอามาแปะในรถ ขบวนการแห่เทียน ซึ่ง จะ รวบรวมเรื่องราวที่ซ่อนไว้ ในเนื้อหาของรถที่แห่เทียน หรือแม้แต่ลำเทียนนั้น ก็เป็นประเพณีที่โด่งดัง นะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี จนกระทั่งประเพณีนี้ก็กระจายตัวไปนครราชสีมาจังหวัดต่างๆไม่เว้นแม้แต่ภาคกลางอย่างเช่นสุพรรณบุรี ก็จะมีประเพณีแห่เทียนโดยแต่ละอำเภอ ก็จะมีขบวนรถแห่เทียนมาประกวดประชันกัน แล้วก็ไปจอดไว้ที่วัดป่าเลไลในทุกปีที่ผ่านมา แต่ปีนี้เป็นยังไงทิดบ้วนบางมาก็ยังไม่ทราบ นะครับ ก็เป็นที่มาของประเพณีในการเข้าพรรษา แต่การเข้าพรรษานั้นก็คือการเปิดโอกาสว่าสามเดือนนี้ ก็ให้ผู้คนนั้น ให้พระสงฆ์นั้น ได้ชุมนุมกันอยู่ณวัดใดวัดหนึ่งและก็มีการศึกษาหาความรู้ เพื่อที่จะออกพรรษาแล้ว สิ้นฤดูฝนแล้ว ก็จะได้ออกไปทำงานเทศนาสั่งสอนให้กับผู้คนต่อไป ทิดบ้วนบางมะม้าก็ประยุกต์ ประเพณีนี้ โดย บอกว่า ประเพณีนี้ เข้าพรรษาสามเดือนออกพรรษาเก้าเดือน ผมก็มักจะบอกกับลูกศิษย์บอกว่า เพราะฉะนั้นในหนึ่งปี เธอจะต้องเรียน หาความรู้ จากผู้คน จากสิ่งต่างๆสามเดือน และใช้ความรู้นี้ไปทำงานอีกเก้าเดือน ทีนี้มันจะไปหยุดนิ่งเรียนอย่างเดียวสามเดือนมันไม่ได้ต้องทำงานไปด้วย ถ้าเฉลี่ยเวลา ก็คือหนึ่งในสี่ของ ปี วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง นะหนึ่งในสี่ ก็คือหกชั่วโมง แปลว่าวันหนึ่งต้องเรียนหกชั่วโมง ถ้าหักเวลานอนซะหัก ไปสิบสองชั่วโมง ก็แปลว่าอย่างน้อยในหนึ่งวันเนี่ย ท่านควรจะต้องหาโอกาสเรียน นะวันละ สามชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ถ้าเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกแต่กดติดตาม รายการคลิปเสียงของทิดบ้วนบางประมา รายการทิดบ้วนชวนคุย ก็ยี่สิบนาที นะส่วนที่เหลืออีก อ่า ที่เหลือเพื่อให้ครบสามชั่วโมง ท่านก็ไปเรียนรู้เรื่องบันเทิงเรื่องอะไรอะไรเทคโนโลยีอะไรอื่นๆประกอบไปด้วย งั้นเฉลี่ยเป็นวันเราควรจะเรียนรู้วันละประมาณ สามชั่วโมง นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ ทิดบ้วนได้บอกกล่าวกับลูกศิษย์เมื่อครั้งยังเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับนี่ก็คือการประยุกต์และก็นำความรู้มาเผยแพร่ให้กับผู้คนเพราะว่ารู้แล้วเก็บไว้ไม่มีประโยชน์ เพราะพระพุทธองค์ตรัสรู้อริยสัจสี่มีแนวทางการดำเนินชีวิตด้วยมรรคแปด นะครับ ด้วยมรรคแปด ท่านก็ ใช้ แนวทางนี้ในการออกไปเผยแพร่ความรู้เดินสั่งสอนผู้คนสี่สิบห้าปีครับ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเมื่อ แปดสิบปี นะครับตรัสรู้สามสิบห้าออกบวชยี่สิบเก้า นะ แล้วก็ เทศนาสั่งสอนสี่สิบห้าปี พี่น้องที่เคารพครับ นี่ก็คือเรื่องของการประยุกต์ ประเพณีเข้าพรรษา ทีนี้ การที่เราประยุกต์ประเพณีเข้าพรรษาเนี่ย ในปัจจุบัน เราจะเห็นว่า มีข้อความ รณรงค์ บอกว่า งดเหล้าเข้าพรรษา ก็หมายความว่าใครเคยดื่มเครื่องดองของเมาประพฤติผิดศีลข้อห้า ก็ให้หยุด หลายคนก็หยุดได้นะ สามเดือน โอ้โหแต่พอออกพรรษาเมาเละเทะ แต่อย่างผม ไม่ต้องทำโครงการนี้ ไม่ต้องทำโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา เพราะ ไม่ดื่มสุราเมรัย และเครื่องดองของเมา แม้แต่น้ำชากาแฟก็ไม่ได้ดื่ม น้ำเปล่า สมัยหนึ่งก็ลุ่มหลงอยู่ในน้ำอัดลมน้ำสีดำๆนะ เกิดเป็นเบาหวงเบาหวาน เดี๋ยวนี้ น้ำเปล่า ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ใส่น้ำแข็ง นะครับ และเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ นอกจากดื่มน้ำแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจ ที่จะอยู่ในหลักในศีลในธรรม ถ้าทายใจผมนะ ถ้าเทียบตามเวลาเนี่ย งดเหล้าเข้าพรรษา กับงดเหล้าออกพรรษา ดีกว่า เพราะงดเหล้าออกพรรษาเนี่ย มันเก้าเดือน นะเอาแล้วคุณจะกินสักสามเดือนก็ไม่ว่ากัน แต่ดีที่สุด คืองดเหล้าเข้าพรรษา และเลิกเหล้าออกพรรษา นะครับงดเหล้าเข้าพรรษาและเลิกเหล้า ออกพรรษา ไม่กินเลย คุณจะขับรถไปไหนคุณก็ไม่ต้องกลัวตำรวจจะให้เป่าวัดแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ไม่ต้องกลัวเลย นะครับนี่ อันนี้ก็คือการประยุกต์ประเพณีทั้งในเรื่องการเรียนรู้การทำงาน รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องของ อ่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราถามรากเหง้า ว่าเข้าพรรษา มันบ่งบอกอะไรถ้าเราเป็นนักเกษตร ถ้าเราเป็นนักเกษตรเราต้องรู้เลยว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ถ้าใครอยู่ในชมพูทวีป คืออยู่ทางเอเชียตอนใต้ นับจากนี้ฝนฟ้าจะตกชุกมาก ผมคุยกับพี่ชาย วันนี้ผมเจ็ดสิบสี่ พี่ชายแปดสิบกว่าแล้ว พี่ชายคุยถึงเตี่ย คุยกันทีไรก็ร้องไห้กัน เพราะคิดถึงเตี่ย บอกเตี่ยมาจากเผาเล้งชะกังซัวโหตีปัง มาจากตอนใต้ของจีน เคยชวนเตี่ยกลับเมืองจีนเตี่ยบอกจะไปทำไม อยู่ที่นู่นมันลำบาก ถึงเวลาก็น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมทุกปี มันท่านจะเห็นว่าก่อนเข้าพรรษา นะมิถุนากรกฎา ไปดูแม้กระทั่งทุกวันนี้ ทางตอนใต้ของจีน ไม่ว่าจะเป็นเหอหนานหรือจะเป็น ที่ไหนก็แล้วแต่ทางตอนใต้ ที่ ชาว แต้จิ๋ว นะอพยพย้ายถิ่นมาอยู่เมืองเมืองไทยเนี่ย เพราะว่าหนีภัยพิบัติทางธรรมชาติ และณวันนี้เราก็จะเห็นว่ามิถุนาเนี่ย จีนน้ำท่วมอ่วมอรไทยไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นจากวันนี้ เข้าพรรษา พี่น้องต้องไม่กลัวน้ำ แต่ต้องอยู่กับน้ำให้ได้ ต้องทำใจได้ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว น้ำมันยังท่วม เราก็มีสุขอยู่กับน้ำท่วม คนโบราณน่ะไม่เห็นทุกข์เลย ถ้าไปดูรูปเก่าๆที่ หน้าพระบรมรูปทรงม้าน่ะ คนกรุงเทพก็พายเรือกัน นะที่พระบรมรูปทรงม้า ตรงสวนอัมพรอ่ะ เห็นไหม คนบ้านผม สุพรรณบุรี พอหน้าน้ำ คนสองพี่น้องบางลี่ เขาก็พายเรือขายของกันแล้วเขาก็อพยพ ไปขาย บนเหล่าเต็งชั้นสอง เขาก็ปรับตัวตามสภาพจนกระทั่งยุคหลังเนี่ยเรามีเขื่อนเราเก็บกักน้ำเรามีการบริหารจัดการน้ำว่าน้ำฝนหล่นลงมา เราจะบริหารจัดการยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นจากนี้ไป เราจะเรียกว่าฤดูน้ำ น้ำอะไร น้ำผมก็บอกไปแล้วว่ามีสี่น้ำ น้ำที่เรามองขึ้นไปเห็นเป็นก้อนๆแต่ความจริงมันไม่ได้เป็นก้อน มันเป็นผงละเอียดเลยล่ะ คือไอน้ำมันจับกลุ่มรวมตัวเป็นก้อนเมฆ แล้วก็ กระทบความเย็นก็หยดลงมาเป็นหยดน้ำผมเรียกว่าน้ำฟ้าน้ำฝน นะครับ น้ำฟ้าน้ำฝนเมื่อน้ำฟ้าน้ำฝนหล่นลงมานะฮะบนพื้นดิน ก็มาอยู่ ใน บึงบ่อคลองทะเลสาบ หรือจะเป็น แม่น้ำลำคลอง เราก็เรียกว่าน้ำผิวดิน น้ำบางส่วนมันซึมลงไปใต้ดิน แต่มันไม่ลึกมาก หน้าแล้ง เราก็ขุดลึกลงไปห้าเมตรสิบเมตร แล้วเราก็เอารองซีเมนต์ไปใส่ เราก็สาวเอาน้ำขึ้นมาใช้ เราก็เรียกว่า น้ำใต้ดิน นะฮะท่านไปดูครับ อีสาน พอหน้าแล้ง ไม่มีนาข้าวแล้วเพราะดินทรายอุ้มน้ำไม่อยู่ แต่ต้นไม้ริมคะนาเขียวปลอ แสดงว่าใต้ดินมีน้ำ แต่ถ้าลึกมากๆเอาน้ำบริสุทธิ์ซึ่งผ่านการกรองลงไปไม่รู้กี่ชั้น เราก็เรียกว่าน้ำบาดาล เพราะฉะนั้นน้ำฝนหล่นลงมา ทางตอนเหนือเราก็เก็บไว้แม่กวงอุดมธาราเขื่อนต่างๆเก็บไว้ ถ้ามองในระดับจังหวัด นะฮะภูมิภาค ก็มี กวานพะเยาหนองหาน บึงบรเพชร ทะเลสาบสงขลา พี่น้องครับแต่มองให้ใกล้ มองมาในบ้านเรา ทิดบ้วนหวังมาก็บอกว่าน้ำฝนหล่นลงมา ท่านมีบ่อเก็บน้ำไว้ใช้หรือยัง พอมีบ่อเก็บน้ำไว้ใช้ น้ำเต็มบ่อแล้ว มันระบายมา มีคูคลอง ระบายน้ำหรือยัง แม้จะเป็นที่ดอน ก็ต้องทำทางเดินระบายน้ำ ระบายแล้วไปรออยู่ที่ไหน ไปรออยู่จุดต่ำสุดของสวน คือบ่อ รองรับน้ำ รอการระบาย นะฮะหรือบ่อดักดิน บ่อดักปุ๋ย ไม่ให้น้ำพัดพาเอาปุ๋ยออกไปจากพื้นที่ และเราก็ค่อยไปลอกเลน ไปกอบโกย เอากลับมาใช้ นะครับนี่ คือการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่สวนของเราไม่ว่าจะเป็นที่ดอนหรือที่ลุ่ม ที่ควรจะมีคือ ถ้าเป็นที่ดอน ก็มีไว้แก้ปัญหาน้ำท่วมเพราะน้ำท่วมการเกษตรในทางการเกษตรคือน้ำมันแช่ราก แม้ไม่ล้นผิวดินแต่มันแช่รากก็เรียกว่าน้ำท่วมแล้ว แต่ถ้าเป็นที่ลุ่ม นะครับก็ เป็นที่เก็บกักน้ำระบายน้ำ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราหามหาน้ำ น้ำใจของคน ที่จะปลูกต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้ไปสร้างเมฆแล้วเมฆ ตกลงมาเป็นฝน มีน้ำใจหรือเปล่า ฝนตกลงมาเนี่ย ท่านปลูกป่าหรือยัง ผมก็จะเริ่มโครงการ ปลูกไปได้หน่อยหนึ่งแล้ว นะฮะเดี๋ยวรอให้เข้าพรรษา ก็จะเริ่มเรียกว่าปลูกป่าหน้าสวน มีที่สาธารณะอยู่ปลูกเลยครับ หน้าบ้านเราให้มันร่มมันครึ้มมันเย็น นะครับ มันพี่น้องครับอย่าทิ้งวัน อาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาให้เปล่าประโยชน์ ให้กลับมาเป็นคนมีศีลมีธรรม แต่ไม่ใช่ธรรมะโชว์ออฟ ไม่ใช่รู้ธรรมะแต่ไม่มีธรรมะ เราเป็นผู้มีธรรมะ แม้ว่าเราจะรู้ธรรมะไม่เยอะก็ตาม นะครับ ก็ขอให้เราใช้โอกาสนี้ในการที่ ปฏิบัติเคร่งครัดต่อศีล และประพฤติธรรม ความสุขย่อมเกิดแด่ท่านทั้งหลายเนื่องในวันสำคัญทิดบ้วนบางประมาก็นำมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้ถ้าคิดว่าดีช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทิดบ้วนบางประมาของท่านด้วยนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทางบ้วน Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทางบ้วน Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทลสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทางบ้วน Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร